สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยอังคารที่ 24 กันยายน 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับร่องมรสุมหรือร่องฝนกำลังค่อนข้างแรงยังคงพาดผ่านอยู่ที่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคอีสานนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะไหหลำประเทศจีนครับขณะที่ข้างล่างครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมประจำฤดูฝนจะค่อยๆลดความแรงลงที่พัดปกคลุมในประเทศไทยครับแบบนี้ฝนหลักๆก็จะอยู่กับแนวของร่องมรสุมแต่แนวโน้มส่วนใหญ่นั้นฝนทั่วไทยและสปป.ลาว FC แฟนคลับของผมนั้นก็จะลดลงนะครับส่วนของคลื่นลมทะเลทั้งอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนั้นช่วงนี้ก็จะมีความแรงลดลงนะครับจากลมมรสุมที่เบาลงคลื่นลมก็จะลดความแรงลงอยู่ในระดับกำลังปานกลางครับโดยมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรมีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับชาวเรือยังต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ก่อนนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมอังคารที่ 24 กันยายน 2567 ดังนี้ครับ แม้อังคารที่ 24 กันยายนฝนทั่วทุกภาคในไทยจะดูยังหนาแน่นอยู่นะครับเน้นๆเจอในช่วงบ่ายถึงค่ำแต่ 25 กันยายนเป็นต้นไปฟ้าฝนจะลดลงครับภาคเหนือภาคกลางกทมปริมณฑลและภาคใต้จะมีฝนเหลือแค่ 40-60% ของพื้นที่นะครับส่วนอีสานฝนจะลดลงมากสุดครับเหลือแค่ 30-40% ขณะที่ภาคตะวันออกฝนยังชุกกว่าเพื่อนต่อครับคือมีฝนมากสุดที่ 60-80% ของพื้นที่ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับใครมีฝนจึงขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ไว้ก่อนด้วยนะครับ และจากการที่ไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นจากการที่มีพายุซูริกเคลื่อนผ่านไทยในระดับพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดพบว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมานั้นไม่ได้กระทบกับน้ำในลำน้ำและเขื่อนนะครับที่อยู่ในแนวของพายุที่เคลื่อนผ่านครับอย่างไรก็ตามกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังเตือน 24-26 กันยายนนี้ให้ภาคเหนืออีสานและภาคตะวันออกนั้นระวังน้ำท่วมน้ำหลากอยู่ต่อนะครับภาคเหนือก็คือที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ครับภาคอีสานก็คือที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดโคราชอุบลราชธานีครับภาคตะวันออกก็คือที่นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดนะครับส่วนเรื่องของน้ำล้นตลิ่งและน้ำท่วมขังนั้นภาคเหนือให้ระวังที่เชียงใหม่ลำปางพิษณุโลกและตากนะครับภาคอีสานระวังที่อุดรธานีหนองคายสกลนครนครพนมและภาคกลางให้ระวังที่อ่างทองพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีและนครปฐมครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะนี่คือ360องศา Go Green สวัสดีครับ